ซีนิตน้ำยาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรีย เพื่อฟาร์มของคุณสะอาดปลอดภัยมั่นใจซีนิต
น้ำยาล้างภาชนะซีนิตให้ทุกงานล้างเป็นเรื่องปลอดภัย มั่นใจซีนิต
JMS จิตเล็กสนามหลวง2จำหน่ายนกสวยงามกรงนกและอุปกรณ์ พร้อมทั้งอาหารและยา
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ รายการคนเลี้ยงนกของเรานะครับห่างหายไปจากหน้าจอประมาณ 3 เดือนกว่าๆนะครับเหตุมาจากว่าทีมงานกองถ่ายทำของคนเลี้ยงนกเนี่ย จะมีกันอยู่ 4 คนนะครับทีนี้ว่า1คนลาออกไป ก็เหลือ 3 คน 3 คนเราก็ยังพอทำงานกันได้นะครับแต่ว่าก็เหนื่อยพอสมควร ทีนี้มีทีมงานอีกหนึ่งท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพซึ่งไม่สามารถออกกองกับพวกเราได้ มันจึงเป็นเหตุที่ทำให้รายการคนเลี้ยงนกต้องห่างหายไปจากหน้าจอ นะครับแต่อย่างไรแล้วนะครับ เรายังไม่ทิ้ง รายการไป รอนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมแฟนคลับของรายการคนเลี้ยงนกรอสักนิดนึงรอให้ทีมงานเรามีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีบุคลากรคนใหม่เข้ามาร่วมทีมงานเราก็จะดำเนินรายการต่อดังเดิมเหมือนปกติครับช่วงจับกระแสในตอนพิเศษตอนนี้นะครับ สาเหตุที่ผมต้องออกมาพูดเรื่องนี้ในตอนพิเศษตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ร่างพรบสัตว์สงวนและสัตว์ป่าคุ้มครอง ที่กำลังเป็นที่ฮือฮา ผมได้รับโทรศัพท์ เป็นร้อยๆสายโทรมาสอบถามใน 4-5 วันนี้แม้กระทั่งไลน์ นะครับที่มาสอบถามกัน inbox เข้ามาถามกันมันเป็นยังไงเรื่องอะไรมันเป็นยังไง ให้ผมเล่าให้ผมชี้แจงให้ผมตอบจนตอบไม่ไหวจริงตอบจนเยอะจริง ผมจึงมีความคิดว่าเดี๋ยวผมขอตอบผ่านรายการคนเลี้ยงนกก็แล้วกันนะครับในช่วงจับกระแส เริ่มอย่างนี้ครับ การที่ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย ร่างพรบฉบับนี้ขึ้นมามันมีเหตุอย่างนี้ครับ เมื่อปี 2535 เนี่ยประเทศไทย ได้เข้าร่วม อนุสัญญา ว่าด้วยการค้าสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหรือที่เราเรียกกันว่าไซเตสเนี่ยแหละครับ ที่ต้องเข้าไปร่วมเพราะว่าประเทศไทยเรานั้นส่งออกข้าวหอมมะลิ ถ้าประเทศไทยไม่เข้าร่วมอนุสัญญาว่าด้วยการค้าสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหรือไซเตสเมื่อปี 2535 เราก็จะถูกกีดกันการค้าเรื่องการ ค้าข้าวหอมมะลิ นั่นคือจุดเริ่มต้น ซึ่งนกสวยงามก่อนหน้านั้นก็มีการเลี้ยงมาแล้วมีการนำเข้ามาแล้วโดยที่พวกเราไม่ต้องไปมองเรื่องไซเตสไม่ต้องไปมองเรื่องสัตว์ป่าคุ้มครองเพราะมันเป็น นกของต่างประเทศสายพันธุ์ต่างประเทศ นะครับแต่ณวันนี้ มันผ่านตรงนั้นมาแล้ว ในปี 2546 ก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ครับตอนนั้นเนี่ยกรมอุทยานแห่งชาติมีร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่า แบบนี้เลยครับฉบับนี้ด้วย ซึ่งผมได้มีการอ่านกลับไปกลับมาแล้วเหมือนเด๊ะ แต่จะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงเพิ่มโทษให้หนักเป็นเบา จากเบาเป็นหนัก ค่าปรับแพงขึ้น แล้วก็เพิ่มบางมาตราเข้าไปซึ่งผมไม่ขอลงรายละเอียดตรงนั้นนะครับเพราะมันเยอะมากแต่ผมจะพูดในเชิงสรุปให้ฟัง ในปี 2546 ร่างพรบฉบับนี้ก็ได้เกิดขึ้น แล้วกลุ่มของผู้เลี้ยงนกสวยงาม ก็ได้มีการรวมตัวกันเกิดขึ้น ไปประท้วงกันที่กรมป่าไม้ นะครับซึ่งก็ไปกันเยอะแยะเลยมีผู้เพาะเลี้ยงที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ออกลุกฮือกันขึ้นไปประท้วงกันที่หน้า กรมอุทยานแห่งชาติ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็มีเฮียเม้ง คุณมณฑลตการสิทธิกุลเป็นแกนนำหลัก แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันกับทีมงานอีกหลายคนนะครับก็เข้าไปพบกับผอ.ของกรมอุทยานผอ.ก็บอกว่าการที่พวกคุณมารวมกันแล้วมาคัดค้านอย่างเนี้ยมันเหมือนจิ๊กโก๋ข้างถนน ควรจะไปรวบรวมก่อตั้งให้มันเป็นองค์กร โดยเหตุนั้นนะครับ ก็มาระดมพลจัดตั้งเป็นชมรมใช้ชื่อว่าชมรมผู้เพาะเลี้ยงนกสวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศแห่งประเทศไทย มีคณะกรรมการบริหารทั้งหมด16คนมีสมาชิกเข้าร่วม200กว่าท่าน พอเราได้ชมรมเราก็กลับไปอีกครั้งหนึ่ง ท่านรับฟังครับรับฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงเป็นยังไง และท่านก็รับเรื่องจะไปปรับปรุงแก้ไข แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะไปล้มพรบได้ หรือไปคัดค้านแบบทั้งฉบับได้ อย่างที่ผมเกริ่นนำไปแล้วนะครับว่าประเทศไทยได้เข้าร่วมกับไซเตสโลก ไซเตสโลกเขาก็มีกฎกติกาของเขาเราต้องออกกฎหมายตามกฎกติกาของเขาซึ่งเรื่องรายละเอียดนั้นมันเยอะมากซึ่งในตอนนั้นนะผมเป็นเลขาชมรมอยู่แล้วก็ทำนิตยสารคนเลี้ยงนกอยู่ ข้อมูลต่างๆมันก็ค่อนข้างจะเยอะแต่ผมจะไม่ขอเล่าลึกมานั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ เอาเป็นง่ายๆว่า ในเหตุการณ์ณช่วงนั้นสิ่งที่เราต่อสู้ และคัดค้าน ก็ไม่ได้ว่าจะสำเร็จนะครับ แต่เราก็ไปรับฟัง ว่าต้องปฏิบัติอย่างไร เพื่อให้มันถูกกฎหมาย ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีคำว่าจดทะเบียนฟาร์มคืออะไร นะครับการไปแจ้งครอบครอง ทุกคนยังแตกตื่นยังงง ก็ต้องไปทำความเข้าใจ ชมรมผู้เพาะเลี้ยงนกสวยงามก็ต้องทำหน้าที่ประสานงานระหว่างภาครัฐกับผู้เพาะเลี้ยงทั่วไปจัดการประชุมกันบ่อยครั้งมากครับ แต่ ผ่านไปได้ประมาณ 6-7 เดือนก็เกิดกรณีไข้หวัดนกขึ้นมา พอเกิดกรณีไข้หวัดนกขึ้นมา มันเกิดขึ้นตั้ง 3-4 ปีเรื่องนี้มันก็เรียบเงียบหายไป ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ร่างฉบับนั้นน่ะแก้ไขไปถึงไหน ปรับปรุงไปถึงไหน แต่เท่าที่รู้มาสืบมาตรวจเช็คดูนะครับว่าร่างฉบับนั้น ก็ไม่ได้ถูกผ่านขึ้นมาเป็นกฎหมาย จนมันมาถึงวันนี้ก็คือปี 2560 ผมเชื่อว่าแฟนรายการคนเลี้ยงนกคงรู้แล้วนะครับเพราะว่าในเน็ตนี่ว่อนกันไปหมดเลย คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าข้อแตกต่างมาตราไหนอะไรยังไง อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับผมไม่ลงรายละเอียดลึกแต่พูดกันง่ายๆคือว่า สรุปให้ง่ายขึ้นก็คือว่าโทษมากขึ้นค่าปรับมากขึ้น ความเดือดร้อนมากขึ้น นะครับส่วนถ้าใครจะรู้ว่ามากขึ้นเรื่องอะไรอะไรยังไงนั้น ลองไปหาอ่านดูในเว็บไซต์ต่างๆที่ในเน็ตตอนนี้ก็ผมเชื่อว่าคงมีหลายเพจที่หยิบยกเรื่องพวกนี้ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของการตีความในมาตราแต่ละมาตรา ว่าแต่ละมาตรานั้นพอตีความออกมาแล้ว ความเดือดร้อนมันมากน้อยแค่ไหน นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ มันส่งผลกระทบอย่างไรต่อผู้เพาะเลี้ยงนกสวยงาม แน่นอนแล้วครับว่า นี่เป็นร่าง ยังไม่ใช่กฎหมาย ตรงนี้แหละครับที่เรายังมีสิทธิ์ ที่เรายังมี อิสระในการที่จะคัดค้านหรือ ร่วมกันที่จะแก้ไข ในบางมาตรา นะครับ ผมเชื่อว่าแฟนรายการคนเลี้ยงนกเนี่ยคงจะมีกลุ่ม มีก๊วน มีพวกมีงานต่างๆคงจะได้รู้แล้วนะครับว่ามันข้อไหนอย่างไรอะไรยังไงหรือว่าถ้าใครยังไม่รู้เนี่ย ก็ลอง ไปสอบถามผู้ที่รู้ดู นะครับซึ่งก็จะมีกลุ่มแกนนำ อยู่หลายท่านนะครับที่ให้ข้อมูลให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ยังมีเอกสารชี้ให้เห็นในแต่ละเรื่อง นะครับ รายการคนเลี้ยงนกที่นำเรื่องนี้มาพูดคุยนั้น อยากจะสะท้อนให้เห็นอย่างนี้นะครับว่าแน่นอนแหละครับว่า เราอยู่ภายใต้ กฎหมายของประเทศไทยเราก็ต้องเคารพกติกา แล้วพรบฉบับนี้มันก็เป็นพรบที่ อิงกับไซเตสโลกนั่นคือมันอยู่ในกฎเกณฑ์กติกาที่ถูกต้อง แต่แน่นอนล่ะครับ เราเคยเพาะเลี้ยงนกกันมาโดยที่ไม่มีกฎข้อบังคับมันจึงเกิดความอิสระ แต่วันหนึ่งที่เราถูกล้อมกรอบหรือถูกตีกรอบเราจะเกิดการอึดอัด มันจึงเกิดพลังขึ้นมาอย่างหนึ่ง แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนทำใจเป็นกลางนิดนึงครับว่า ร่างฉบับนี้ถ้าคลอดออกมาเสร็จก็เรียกว่ากฎหมาย บังคับใช้ มันก็จะมีสองด้านอีกด้านหนึ่งก็คือ ผู้ที่เห็นด้วย กับอีกด้านหนึ่งคือผู้ที่ไม่เห็นด้วย ผู้ที่เห็นด้วยก็คือไม่ได้รับผลกระทบจากกฎหมายฉบับนี้ ส่วนผู้ที่ไม่เห็นด้วยก็คือได้รับผลกระทบจากกฎหมายฉบับนี้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่กฎหมายนะครับแต่ผมสรุปไปก่อนถ้ามันผ่านมันเป็นกฎหมาย ตอนนี้ยังเป็นร่างอยู่ ในขณะที่เป็นร่างเนี่ย เรามามองถึงผลกระทบก่อน นะครับ ผลกระทบในแต่ละมาตรา ที่มีกลุ่มของคนเลี้ยงนกเราเนี่ยได้ตีความแล้วก็สรุปออกมาเป็นมาตรามาตรานะครับว่า จะมีโทษอย่างไรมีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยผมเชื่อว่าเอกสารชุดนี้เนี่ย แฟนรายการคนเลี้ยงนกนี่ คงหากันไม่ยากนะครับมันก็มีอยู่หลายหน้าผมจึงไม่เอามาอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะครับมันเยอะอยู่ นะครับเอาผมขอสรุปว่าเป็นผลกระทบจากร่างพรบฉบับนี้ ท่านผู้ชมที่ไปหาอ่านแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่าอยากจะร่วมคัดค้าน หรือไม่เห็นด้วย หรืออยากจะแสดงความคิดเห็น ค้านไว้ก่อนเพื่อแสดงความคิดเห็น ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการ ล่ารายชื่อ ให้ท่านนั้นได้ใช้สิทธิ์ ในฐานะที่เป็นคนไทย <laughs> แล้วก็เป็นคนเลี้ยงนกสวยงามนะครับเขาก็จะมีแบบฟอร์ม ให้คุณเนี่ย ไปใส่ชื่อ เลขที่บัตรประชาชนนะครับลายเซ็น แล้วก็ ลืมไม่ได้นั่นก็คือสำเนาบัตรประชาชนของคุณนะครับแล้วก็เซ็นด้วยนะครับว่าใช้เพื่อคัดค้านร่างพรบฉบับคุ้มครองสัตว์ป่าสงวนเนี่ยนะครับเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้เรียบร้อย นะครับ ส่วน เซ็นเสร็จเรียบร้อย เขาก็ยังบอกกันอีกว่าทำอย่างไร เข้าไปในเน็ตมันก็จะมีว่าไปส่งอย่างสนามหลวง2เนี่ยเขาก็จะมีร้านค้าที่อยู่ในสนามหลวง2เป็นพวกร้านขายนกสวยงามนะอย่าไปร้านขายปลาขายอย่างอื่นนะเขาอาจจะไม่รับเอกสารของท่านก็ไปทิ้งไว้ที่นั่นได้ นะครับเพราะว่าเขาจะมีระบบ network เครือข่ายที่เขากระจายกันไปที่จะไปรับ เอกสารหรือหนังสือฉบับนี้ นะครับเพื่อที่จะไป รวบรวมทำไมครับตรงนี้น่าสนใจ คืออย่างนี้ครับ มันมีทีมงานแล้วก็มีแกนนำที่มาทำ เรียกว่าเป็นตัวแทนดีกว่านะครับเป็นตัวแทนของผู้เพาะเลี้ยงในแต่ละกลุ่มแต่ละโซนแต่ละจังหวัดเนี่ยขันอาสาเพราะได้รับความเดือดร้อนจากพรบฉบับนี้ ก็ขันอาสาไม่มีค่าจ้างค่าแรงไม่มีค่าหัวอะไรทั้งนั้นนะครับอาสาเองเลยนะครับ ที่จะรวบรวมให้ได้ 10,000 รายชื่อ เพื่อที่จะเอาไปยื่นกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ในที่นี้ก็คือ ทางรัฐบาล เพื่อให้ผู้ใหญ่ท่านเห็นใจและเมตตา ลงมาดูปัญหา ของพวกเราเป็นปัญหาเล็กๆครับถ้าเปรียบเทียบกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเป็นปัญหาระดับชาติของพวกเรายังเป็นปัญหาเล็กๆเป็นกลุ่มคนเล็กๆแต่กลุ่มคนเล็กๆตรงนี้ ทำมาหากินด้วยการสุจริต บางท่าน มีรายได้จากการเพาะเลี้ยงนกสวยงามเป็นอาชีพหลัก บางท่านเป็นอาชีพเสริม นะครับบางท่าน เป็นอาชีพหลังเกษียณ บางท่านที่ตกงานไม่มีอาชีพก็กำลังจะเข้ามาสู่อาชีพเพาะเลี้ยงนกสวยงามขาย ซึ่งผมทำรายการมาแล้วก็ทำนิตยสารมา10 กว่าปีเนี่ยผมรู้ว่าผลกระทบ จากวงการนกสวยงาม ผู้ที่เข้าไปอยู่ในร่วมชะตากรรมตรงนี้ หลายหมื่นคน วงเงิน ผมคิดว่าน่าจะเป็นพันล้าน นะครับที่มีผลกระทบ กับเหตุการณ์ ถ้าพรบฉบับนี้ผ่านออกไปเป็นกฎหมาย เพราะฉะนั้นมันจึงมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ขันอาสาเสียสละแรงกายสละ ทรัพย์ ออกมา กระจายข่าวให้พวกท่านรู้ ให้ท่านตื่นตัวให้ท่านได้รับรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกคุณ นะครับพอรู้แล้วจะตัดสินยังไงจะทำอย่างไรเขาก็ขอแค่อย่างไร ร่วม แสดงพลัง ด้วยการเซ็นชื่อนะครับตามที่ผมบอกไปแล้วนะฮะร่วมเซ็นชื่อ แล้วก็จะมีตัวแทนอย่างเช่นสนามหลวง2ก็ดีจตุจักรก็ดีนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมินบุรีหนองจอกมีหมดฮะมีหมดผมเชื่อว่าตอนนี้เครือข่าย network ของเขาเนี่ยเขาทำงานกันเต็มที่เลยเพราะโลกออนไลน์แล้วมันเร็วหาไม่ยากแล้วครับว่าจะไปส่งที่ไหน หรือว่าถามเรื่องนี้กับใครรายละเอียดเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามันก็มีกำหนดการ เขาก็อยากจะให้รายชื่อเนี่ยรวบรวมให้เสร็จภายในวันอังคาร นะครับวันอังคารที่27นะครับถ้าท่านใดดูรายการคนเลี้ยงนกแล้ว ไปศึกษาร่างพรบแล้ว มีความคิดเห็นต่าง มีความคิดรู้สึกที่อยากจะร่วมคัดค้าน หรืออยากจะแสดงข้อคิดเห็นต่างๆอย่างไรแล้วก็ลองดูนะครับ รายการคนเลี้ยงนกก็เป็นแค่กระบอกเสียงหรือเป็นสื่อ เพื่อให้ท่านผู้ชม บางท่านที่ยังไม่รู้เรื่อง นะครับได้รู้เรื่องได้เกิดความเข้าใจ นะครับ แน่นอนแล้วครับว่า เราเป็นคนไทย เราอยู่ภายใต้กฎหมายเมืองไทย แต่กฎหมายเมืองไทยที่จะเกิดขึ้นและมันมีผลกระทบต่อ ชีวิตประจำวันที่เราเคยปฏิบัติกันมา วงการคนเลี้ยงนกไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ก็ไม่เล็ก ผลกระทบตรงนี้ ผมเชื่อว่ามันมีผลกระทบที่เป็นมุมกว้างพอสมควร ดังนั้น ทางรายการคนเลี้ยงนก จึงได้จัดตอนพิเศษเป็นช่วงจับกระแส เพื่อให้แฟนรายการคนเลี้ยงนกได้ใช้สิทธิ์ นะครับใช้เสียงของท่าน ร่วมแสดงความคิดเห็นหรือท่านเห็นด้วยอยู่แล้วที่จะคัดค้านก็ไปลงนามนะครับแล้วก็จะมีตัวแทนไปอย่างที่ผมได้กราบเรียนท่านผู้ชมไปแล้ว เอาละครับรายการคนเลี้ยงนกช่วงจับกระแสในตอนพิเศษตอนนี้นะครับขอขอบคุณแฟนรายการนะครับที่รับชมส่วน อนาคตข้างหน้า ไม่นานนี้นะครับ ทีมงานคนเลี้ยงนกเรา ก็คงจะสมบูรณ์แบบแล้วรายการคนเลี้ยงนกของเราก็จะกลับมารับใช้แฟนรายการคนเลี้ยงนกเหมือนเดิมสวัสดีครับ